สวัสดีเจ้า วันนี้ตี้ในฟาร์มของสุพรรณตี้ทำงานนี่ก็ได้ขายงัวออกไปตั๋วนึ่งนะเจ้า วันนี้จะขายงัวตั๋วนึ่งเจ้า ขายงัวออกตั๋วนึ่งนะเจ้า ล็อกคอไว้อะ เดี๋ยวจะได้มัดเจียกเอาขึ้นรถนะเจ้า ตรงขับรถ
ไปถอยรถไปจับให้
동생, 운전. <laughs> 운전 조금. มาตรงนี้ มาตรงนี้ เย้ นี่กะ ขยับมา อ๋อ ต้นก็มาอยู่แพ่กะ งึดหลาย
พี่ยังจะจับอันนี้เนาะ
ประตู๋ในฟาร์มนี่ก็สามารถปิดเปิดได้นะเจ้า หมุนทั่วอาทิศเลยนะเจ้า มันก็สะดวกสบายเวลาเฮาเปิดเฮาปิดนั่นนะเจ้า ต้อนงัวก็สบายนะเจ้า ประตู๋แบบนี้นะ ตั๋วนั้น มันบ่กิ๋นหญ้ากิ๋นอาหารเจ้า ลูกเถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจ๋ขายออกไปนะเจ้า เฮาก็จะใจ๊เจียกมัดนั่นนะเจ้า มัดหัวมันน่ะนะ มัดคอมันเนาะ ดึงเอาขึ้นบนรถเอานะเจ้า บ่อั้นมันจะขึ้นยากนะเจ้า สมมุติว่ากรณีมันหลายตั๋ว เฮาจะใจ๊ผ้าใบนะเจ้า เยียะมุงเป๋นตางนะเจ้า เพื่อหื้องัวเดินขึ้นรถนะเจ้า มันจะง่ายเนาะ แต่ว่าน้อยตั๋วก็ใจ๊เจียกมัดดึงแบบนี้เลยเจ้า มันง่ายดีนะเจ้า เดี๋ยวก็จะหื้อต้นกับลูกเถ้าแก่เป๋นคนดึงนะเจ้า สุพรรณก็จะไล่ต๋ามหางต๋ามก้นมันขึ้นเอานะเจ้า ต้นกับลูกเถ้าแก่ก็จะเป๋นคนดึงเจียกนะเจ้า ดึงเจียกขึ้น สุพรรณก็จะพยายามไล่ก้นงัวหื้อขึ้นตวยบันไดรถนั่นนะเจ้า ประตู๋ตี้เฮาดึงออกมานะเจ้า จะเป๋นบันไดสำหรับงัวเดินขึ้นไปนะเจ้า ก็จะไล่ขึ้นแบบนี้อะเจ้า บ่กิ๋นหัวอาหารหลายวันแล้วนะเจ้า ลูกเถ้าแก่ก็เลยเอาไปขายนะเจ้า บ่อั้นเดี๋ยวถ้าปล่อยละไว้ กั๋วมันบ่สบายนะ เกยมีหลายตั๋วละเจ้าตี้ปล่อยไว้นะ มันต๋ายไปเหียนะเจ้า เสียดายเนาะ บ่ได้หยังสักบาทนะเจ้า ขว้างทิ้งบ่ดายเจ้า กว่าจะใหญ่เฮาใจ๊เวลา หลายปี๋เจ้า ปี๋ 2 ปี๋ปู๊น 2 ปี๋กว่าจะได้ขาย เพราะว่างัวตี้หันอยู่เนี่ยเจ้า เป๋นงัวขุนนะเจ้า เปื้อนมันแต่ตุ้ยตึงนั้นนะเจ้า มีแต่มันน่ะบ่ยอมกิ๋นหัวอาหาร ก็เลยผอมหมดนะเจ้า เขาบ่ฉีดยานะเจ้า งัวขุนนะ ถ้าบ่อั้นนะ เนื้อเขาจะขายบ่ได้เจ้า เขาจะบ่ซื้อเลยนะเจ้า สุพรรณก็บ่ฮู้ว่าลูกเถ้าแก่เปิ้นจะเอาไปขายแบบไหนเนาะ นัดกั๋นตั้งแต่ตะวาเจ้า นัดกั๋น 8 โมง เต้า 8 โมงป๋ายก็บ่พดบ่แม่นนะเจ้า เจ้าก็เลยโทรฮ้อง กว่าจะออกบ้านมาได้ กว่าจะสะเด็ดสะดาออกมาจิ่น ก็ตึงว่าหลับแต๊หลับว่าอี้นะ สุพรรณก็งานหลายนะเจ้า พันกับต้นช่วงมาเจ๊าก็จะลงหัวอาหารแหมนะเจ้า วันนี้โอป้าน้องเถ้าแก่ก็ไปเอาหัวอาหารลูกบริษัทมาตวยนะเจ้า ไปแล้วเจ้า น้องงัวไปแล้ว หลังจากตี้เยียะหยังเสร็จเรียบร้อยก็มาล้างบูทล้างหยังเรียบร้อยเนาะ ขี้งอยติดเต็มหมดนะเจ้า ประเทศเกาหลีใต้มาเดี๋ยวนี้ก็อากาศหนาวนะเจ้า มาเจ๊ามานะ อากาศค่อนข้างตี้จะหนาวเย็นเลยนะเจ้า นุ่งเสื้อกันหนาว กางเกงขายาวอุ่นๆ ไว้นะเจ้า อบอุ่นร่างกายไว้ช่วงนี้นะ อากาศมันหนาวแต๊นะเจ้า เดี๋ยวแหมน้อยปะนะ ติ๊ดหน้าติ๊ดในติ๊ดหยังก็เริ่มละ ถ้าเข้าสู่เดือนธันวาก็หนาวแล้วนะเจ้า อยู่ตางบ้านก็ดูแลสุขภาพตวยเน่อ ขอบคุณหลายๆ ตี้เข้ามาหื้อกำลังใจ๋สุพรรณเน่อ ขอบคุณจะนักเจ้า